สวัสดีครับโดรนครูคูณนะครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ ด้วยแอปพลิเคชัน Kine Master นะครับ ส่วนที่ผมใช้ก็จะเป็นผู้ใช้พรีเมียมนะครับ ก็คือจ่ายรายปีนะครับ ราคาก็ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปีนะครับ ก็ผมว่ามันคุ้มนะ มันมีฟีเจอร์อะไรเพิ่มให้เยอะมากนะครับ ของฟรีข้างในเยอะมากครับ แล้วก็ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ ก็อย่างเพลง เพลงฟรี เพลงก็เยอะนะครับ ฟีเจอร์ เอ่อ ฟี ฟีเจอร์เด็ดๆเพียบเลยนะครับ แล้วก็มันไม่บล็อกอะไรเลยนะครับ มันก็ปล่อยทุกอย่างที่จำเป็นใช้นะครับ อ่ะ เริ่มต้นครับ สร้างใหม่ แล้วก็เลือกอัตราส่วนของวิดีโอนะครับ ที่เราจะตัดต่อนะครับ สิบ ของผม สิบหกต่อเก้า ครับ อ่า นะครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เวลาจะเลือกวิดีโอเข้ามานะครับ ถ้าเราใช้มือถือตัวนี้ในการบินโดรนด้วยเนี่ย เราก็ต้องดูดีๆนะครับ อย่าเลือกเป็นไฟล์ cache มานะครับ ไฟล์ cache เนี่ย มันจะไม่ชัดครับ อันนี้เป็นไฟล์ cache ของภาพนะครับ ต่อ เอ่อ มันจะมีอีกอันนึงก็คือไฟล์ cache ของวิดีโอก็คือ ดี เจ ไอ Record นะครับ ผมใช้ ใช้มือถือเครื่องนี้บินด้วยนะครับ มันก็เลยมีไฟล์ตัวนี้ติดมาด้วย ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ มันก็ชัดระดับหนึ่งแหละ ถ้าลงโซเชียลมันก็โอเคเนาะ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ผมว่าใช้ได้นะ แต่ว่ามันก็จะมีอาการสะดุดเวลาสัญญาณหลุดเล็กๆน้อยๆ มันจะติดเข้ามาด้วยนะครับ มันก็จะดูไม่ ไม่ ไม่สมบูรณ์นะครับ อ่า แต่ว่าผมได้เอาไฟล์จากเมมนะครับ จากตัวลำเนี่ยมาลงคอมพิวเตอร์ แล้วก็เอามาลงเป็นโฟลเดอร์ไว้แล้วนะครับ วัดเกาะสิเหร่แหลมพรหมเทพตรงนี้นะครับ ผมใส่ไว้แล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้กดตรงนี้ครับ เพื่อที่จะเลือกเอาเฉพาะวิดีโอออกมานะครับ ก็ก่อนที่จะลงนะครับ เราก็เลือกเลยนะครับ เลือกกดค้างไว้ แล้วเรากดดูว่าเราจะเอาวิดีโอแบบนี้ไหม อ่า ถ้าเอาตัวนี้ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ออกไป แล้วก็ไปดูครับว่าช็อตไหนสวยๆ อยากจะเอามาเติมในคลิปนี้ เล่าเรื่องครับ อ่า อันนี้ก็สวยครับ อันนี้ก็สวย เดี๋ยวเราไปตัดใส่กับดนตรีอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนึกบรรยากาศของเพลง อ่า นึกบรรยากาศของ ของภาพ แล้วก็เอาเพลงที่มันเหมาะ เหมาะกับบรรยากาศนะครับ เอามาใส่ อ่า อันนี้ดีไหม อันนี้ก็ได้นะ โอเค อันนี้บินเข้ามา โอเค อันนี้ อันนี้ผมชอบ ใส่เข้ามา สองคลิปแล้วนะ อันนี้ตอนนี้มีสองคลิปแล้ว เดี๋ยวอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ อีกสักคลิปหนึ่งก็เป็น เอ่อ ลองดูคลิปนี้ครับ ยี่สิบสาม วิ อันนี้มีสะดุดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็น ดี เจ ไอ Mavic Air นะครับ มัน ในโหมดสปอร์ตเนี่ยมันจะมีอาการนิดหน่อยนะครับ อันนี้สะบัดครับไม่สวยครับ มันมันมันโค้งมันอ่ามัน ตัวลำบิดนิดนึง อ่าคลิปนี้ไม่สวยไม่เอา ก็เปลี่ยนมาเป็นคลิปนี้ลองดูครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ลบก่อน ก็ลองเปลี่ยนมาเป็นคลิป ลองดูตัว สามสิบ วินี้นะครับ ก็รีวิวเอ่อสอนกันแบบบ้านๆนี่แหละครับ ก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นทางการอะไรมากมายนะครับ เอาตามความเข้าใจของผมนะครับ แล้วก็ทุกคนก็น่าจะเข้าใจได้ง่ายเช่นกัน นะครับ วิดีโอแบบนี้นะครับ สมมติเราได้ช็อตอย่างนี้มานะครับ เราสามารถทำ reverse ได้ด้วยในโปรแกรมนี้นะครับ แล้วก็ทำ speed นะครับ ดึง slow ได้หมดนะครับ เอ้ย ช็อตนี้สวยนะผมว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทำ reverse ดีกว่า reverse ก็สวย อ่า อันนี้ผมจะบินทะลุ แต่ว่ามันบินไม่ได้ มันไปติด เอ่อ เซนเซอร์มันไปติดไอ้ เสานั้นซะก่อน โอเค สามคลิปแล้วนะ สามคลิปแล้ว ลองดูอันนี้สิ ได้ไหม อ่า พอแล้วนะครับ สามคลิปพอ อ่า แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการตัดต่อ วิธีการตัดต่อ นะครับ ออกไป แล้วก็ใส่อะไร อืม ใส่ ดนตรีครับ ใส่ดนตรีลงไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาการตัดต่อเนี่ยต้องใส่ดนตรีเพื่อไปควบคุมการตัดต่ออีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นเพลงฟรีที่ผมโหลดมานะครับ อันนี้ไม่เข้ากับบรรยากาศ อันนี้ไม่เข้า เราก็ต้องดูบรรยากาศนะ บรรยากาศของเพลงกับบรรยากาศของคลิปต้องสอดคล้องกัน ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีที่พอใจเราก็ต้องไปหานะครับ ไปที่ร้านค้าครับ แล้วก็ไปเลือก แนวไหน แนวเพลงเยอะมาก ก็ลองฟังดู อันนี้ดีไหม อันนี้ดีไหม อ่า อันนี้ผมชอบอันนี้นะ ได้บรรยากาศทะเล อ่ะ ใส่ลงไป ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็จำชื่อไว้นะ เดี๋ยวเราไปโดด อ่า อันนี้ Let Me In นะครับ เดี๋ยวอีกสักเพลงหนึ่ง อันนี้ก็น่าใส่ เนี่ยจะเป็น เป็นบรรยากาศเนี่ยอะคูสติก อันนี้ก็ดีครับ Walk Along เฮ้ย ผมว่าได้นะ Walk Along River นะครับ ก็เกี่ยวกับน้ำ เกี่ยวกับ เออ ได้ได้อะได้เลยอันนี้ โอเค อืม แล้วก็ถอยกลับ Walk Along นะ จำชื่อไว้นะครับ แล้วก็มันมาอยู่ในนี้แล้วครับ Walk Along นี่ ชึบ ใส่เรียบร้อยครับ อ่ะ ทีนี้เราจะเปิดหัวด้วยคลิปไหนดี เออผมว่าผมเปิดด้วยคลิปนี้ดีกว่า เปิดหัวด้วยคลิปนี้นะครับ แต่ทำเป็น reverse นะครับ ทำทำ reverse โอเคอ่ะ เร่งความเร็วได้ครับ นี่ สอง เอ็กซ์ เร่งความเร็วผมจะเร่ง สอง เอ็กซ์ นะครับ เห็นไหม โอเค เนี่ยแค่นี้พอ แค่นี้พอ อ่า แล้วก็ reverse ครับ คอยดูนะ หลังจาก reverse มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ reverse เนี่ย ข้อเสียของ Kine Master เวลา reverse เนี่ย สีมันจะเพี้ยนนิดนึง ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันแก้ไม่หาย มันทำไม่ได้เหรอ ให้สีมันตรงเดิม <laughs> นะครับ แต่ถ้าโปรแกรมอื่น ถ้าโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ย มันจะไม่มีปัญหา เสียแต่ว่าสีเพี้ยนเนี่ยเราไปปรับนิดหน่อยได้ นะครับ นะครับ ลองเล่นกันดูนะครับ ง่ายๆครับ ง่ายมากๆนะครับ แล้วมันมีลูกเล่นอะไรเยอะ ใส่ตัวอักษรใส่ เอฟเฟกต์อะไรอีกเยอะมากนะครับ ผมเองก็ผมเล่นเฉพาะที่ผมใช้นะ เห็นไหมครับ สีมันเพี้ยนลงไปนิดนึง สีมันจะจางๆนะครับ แต่เราก็ไปไปปรับได้นะครับ ไปปรับนิดนึง ปรับตรงนี้ อ่า แล้วก็ใส่ความอิ่มตัวเพิ่มเข้าไป แล้วก็ อุณหภูมิให้ติด ติดเย็นนิดนึง ติดโทนเย็นนิดนึง อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่เราเลย แล้วก็ไป ไปเพิ่มที่แกมมานะครับ เพื่อเอา เอา เอาความสว่างคืนมา อ่ะโอเค แค่นี้ เห็นไหม ชึบ โอเค แค่นี้พอ อ่า reverse เห็นไหมครับ ปล่อยไป ให้ดนตรีมันไปถึงจุดที่เราจะ อ่า จุดนี้แหละ เป็นจุดที่เราจะเปลี่ยนนะครับ อ่า ตรงนี้ผมจะทำยังไงรู้ไหม ผมจะ speed วิดีโอเป็นสอง ขึ้นไปอีกนะครับ ตัดก่อนครับ ตัด แยก แล้วก็ฟึบ อ่า เราจะเอามาถึงตรงนี้ครับ แล้วก็เราก็ตั้ง ความเร็วสูงเพิ่มขึ้นนี่ อ่า สูงมาตรงนี้เลยก็ได้อ่ะ โอเค ลองดูนะ เพิ่มความเร็วครับเป็นหกอ่า โอเค หกเท่า อ่า พอมาตรงนี้ปุ๊บ เราก็เปลี่ยนเลย เปลี่ยนคลิปเลย อ่ามาลงที่เรือนี้พอดีเห็นไหม เรือนี้ช้าไปไหมช้าไปนะผมว่า ปึ๊บเพิ่มความเร็วครับพยายามถ้าเพิ่มความเร็ว ผมแนะนำให้เพิ่มเป็นสองเท่านะครับ มันเป็นเป็นหลักการของ frame rate นะครับ เราถ่ายมาสามสิบ frame rate เงี้ย สองเท่ามันก็จะไปลงที่หกสิบนะครับ อ่าสวยเห็นไหม อ่า อ่าสะดุดนิดนึงเมื่อกี้อันนี้อย่างนี้ถ้าไม่ไม่ไม่สมบูรณ์แบบนี้ แบบนี้คือไม่สมบูรณ์นะครับสะดุดตอนที่เราบินนะฮะ ก็ก็เราก็ไม่จำเป็นต้องเอาหมดก็ได้ อ่าแล้วก็อันนี้ transition นะครับก็วิธีการเปลี่ยนแปลงเอ่อวิธีการเปลี่ยนนะครับ เวลาเปลี่ยนคลิปเนี่ยเราจะใส่ transition นิดนึง อ่าแล้วก็ตรงนี้ใส่อะไรดีตอนที่มันเปลี่ยนนี้ ฟุ๊บอ่าตรงเนี้ยมันจะต้องมีเสียงมาช่วยครับผมก็จะใส่เสียงเสียงเอฟเฟกต์ครับ ผมจะโหลดตัวความระทึก อ่าแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ อันนี้ยาวไปนิดนึงแต่เราก็ลองดู แล้วลากมาให้ตรงกับจุดที่มันเปลี่ยนครับอ่าลองดูนะจะเกิดอะไรขึ้นนะ อ่าเห็นไหม มันก็ดูสมบูรณ์ขึ้นครับ ได้แล้วอันนี้คือ แหลมพรหมเทพยามเย็นครับมันต้องสวยแบบนี้ รู้สึกว่าคลิปคลิปนี้จะช้าไปไหม อ่าอันนี้เอาแค่เบื้องต้นนะครับ เนี่ยพอผมได้ยินเสียงฉาบอย่างนี้นะผมก็จะเร่งความเร็วครับ อ่าตรงนี้เสียงฉาบตรงนี้ตัดครับ ตัดแล้วไปเร่งความเร็วครับ อืม แล้วก็ตัดอีกทีนึง แล้วก็ไปเร่งความเร็วฟืบให้มันสุดฉาบอ่ะให้ให้สุดเสียงเสียงของฉาบอะครับ อ่ายังยังมันต้องลงจังหวะตรงนี้ ปึ๊บโอเคอ่าแล้วเดี๋ยวท่อนท้าย โอเค ทีนี้ท่อนท้ายเราก็ใส่อะไรอีกนิดนึงนะครับ เป็นคลิปหรือเป็นภาพนิ่งก็ได้ ให้มันจบดนตรีพอดีนะครับ นี่คือวิธีของผมนะ ไม่ได้เป็นมาตรฐานอะไรหรอกครับ แต่ว่า ผมว่ามันก็ทำให้ งานออกมามันก็ดูดูแล้วเป็น มันก็น่าดูอะ <laughs> อันนี้ผมคิดเอาเองนะ โอเค ภาพนิ่งสองภาพนี้ผมโอเคละ ก็สวยงามครับ สวยงาม แหลมพรหมเทพวันนั้นนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้สุดท้ายก็จะเป็นภาพนิ่งนะ อ่า ภาพนิ่งก็อย่านิ่งเฉยๆนะครับ ก็นิ่งแบบมีอะไรนิดหน่อยนะครับ มีการซูมเอาเห็นไหม แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนภาพแบบนี้ นี่ซูมเอาเห็นไหมโชว์ภาพ ปึ๊บ กริดซูม ซูมเอาปึ๊บ อันนี้ช้าเร็วไปนิดนึง โอเค ซูมเอา แล้วก็ แล้วก็จบด้วยภาพนี้ นะครับ ซูมครับ ซูมเข้าหรือซูมออกดี เอาซูมออกเหมือนกัน ซูมออกเหมือนกัน อันนี้ก็ซูมเข้าแล้วก็จบเลยนะ จบปุ๊บ อ่า แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คืออะไรครับ โลโก้ครับ นี่ ผมก็จะใส่โลโก้ ไปเลือกที่ layer นะครับ มันก็จะเป็นอีก layer อีกชั้นหนึ่ง นะครับ แล้วก็ไปเลือกโลโก้ที่เราทำไว้แล้วนะครับ ผมก็จะใส่โลโก้ของผมนะฮะ ต้องใส่ทุกงานครับ ไม่ใส่ไม่ได้ครับ แสดงความเป็นเจ้าของครับ หวงครับ หวง หวง ใครจะใช้ต้องมาจ่ายตังค์ แต่ยัง เท่าที่ผมทำมายังไม่มีใครขอซื้อเลยนะ มุมไหนดี อ่า มุมนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่จางนิดนึงครับ มันจะได้ไม่เด่นนะครับ อัลฟาลดความทึบปุ๊บ อ่า แล้วก็แสดงความเป็นเจ้าของละ นะ แล้วก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็แต่แต่ละคลิปเนี่ยครับ หนึ่งคลิปเนี่ยให้เราแต่งสีตามใจชอบ อ่า เพิ่ม เพิ่มความอิ่มตัวนิดนึง อ่า เพิ่มความมีชีวิตชีวานิดนึง อ่า อันนี้คลิปนี้ก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็มันจะมีหลักการของการย้อมสีนะครับ ผมเองก็ยังไม่ได้ถนัดด้านการย้อมสีเท่าไหร่นะครับ ชอบสีธรรมชาติมากกว่า ความอิ่มตัว ความมีชีวิตชีวา เติมเข้าไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ ความสว่างในแบบแกมมา ใส่ความสว่างแบบแกมมานิดนึงเห็นไหม แบบแกมมานิดหน่อยครับโอเค อ่าเรียบร้อยละนะครับยังเหลืออีกนิดนึง อ่าตรงนี้ครับเปลี่ยนภาพแต่ไม่มีเสียงอย่างนี้มันดูแปลกๆเนาะผมก็จะเติม เอาไปใส่ปุ๊บ ลากไปใส่ Copy อันเดิมนะครับ Copy เสียงเมื่อกี้ เห็นไหมมันก็ลงพอดีปุ๊บอันที่สองครับ อ่าอันที่สามครับ แค่นี้เองครับเรียบร้อยอ่ะ เสร็จงานแล้วนะครับอ่ะภาพสุดท้ายผมอยากให้โลโก้ผมใหญ่อ่ะ ผมอยากโชว์โลโก้ผมใหญ่ๆอ่ะเขาจะได้เห็นว่าเฮ้ยนี่นะเจ้าของอยู่นี่ครับแล้วก็ตัดออกมาเลยครับ ปึ๊บอ่าใส่ทางเข้านิดนึงให้มันดูแบบจางๆวุบเข้ามานะครับ จางเข้าจางออกได้หมดนะครับก็ลองเล่นกันดูครับ นี่แหลมพรหมเทพวันนั้นนะครับถ้าจะใส่ตัวอักษรอะไรก็ได้นะครับก็แค่กด layer นะครับใส่ตัวอักษรเข้าไป ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะครับภาพก็จะวิบวับวิบวับอะไรพวกนี้ได้หมดเลย นะครับเอา นะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับคลิปนี้ยาวหน่อยเห็นไหมครับว่าการตัดต่อวิดีโอเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าถ้าใครบินเก่งบินสวยหรือว่าบิน one shot มาเนี่ยอันนั้นง่ายเลยนะครับ อ่ะโอเคครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ ติดตามอดทนติดตามกันจนจบนะครับนี่คือวิธีการทำงานของผมนะครับผมก็จะทำงานเร็วนิดนึงว่าทุกอย่างมันอยู่ในมือถือมันจบง่ายนะครับ ก็ลองทำกันดูครับแนะนำให้ซื้อตัวตัวตัวเต็มนะครับตัวพรีเมียมนะครับ อ๋อแล้วก็เอาวิดีโอออกครับ นะเอาตัวไหนดี เอา หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ bitrate ก็อยู่ประมาณกลางๆครับกลางๆ นะครับจริงๆสักสิบก็ได้แต่ว่ามันให้มันให้เยอะแล้วก็เอาเยอะไว้ก่อน กลางๆก็พอไม่งั้นมันจะหนักเกินไปนะครับก็รอแป๊บหนึ่งโอ้ยใช้เวลาพอสมควรเลย รอครับ การตัดต่อวิดีโอนะครับจะง่ายขึ้นถ้าเรา บินสวยนะครับมันจะไม่มีจุดติดขัดอะไรเลย นะครับมันทุกช็อตก็สามารถดึงมาใช้ได้นะครับ อย่างอันนี้เนี่ยผมใส่วิดีโอใส่ดนตรีเข้าไปเฉยๆนะครับทักษะการตัดต่อทักษะการนำเสนอยังไม่ได้คุยเลยนะครับจริงๆถ้าจะเป็นหลักการนำเสนอจริงๆเนี่ยวิดีโอหนึ่ง คลิปหนึ่งช็อตหนึ่งก็ไม่ควรเกินห้าวินะครับอืมแล้วแล้วแต่แล้วแต่บรรยากาศแล้วแต่วิธีการนำเสนอของแต่ละคนนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาแบบสถานที่ท่องเที่ยวตัดมามุมนั้นทีมุมนี้ทีเนี่ยแต่ละแต่ละมุมเนี่ยก็ขอสั้นๆสั้นๆก็พอเขาเรียกว่าเป็นการถ่าย insert อะมาเติมเติมเติมกันแล้วก็กลายเป็นคลิปใหญ่ที่สมบูรณ์นะครับก็ลองดูอันนี้เป็นการโชว์ธรรมชาติเฉยๆนะครับอ่าแล้วนี้เสร็จแล้วครับแล้วเราลองกดดูนะครับอ่าอันนี้เข้ามาไม่สวยจริงๆเข้ามามันต้องมีอะไรที่นำเข้ามานิดนึงนะครับอย่างของพี่บางคนก็อาจจะเป็นโลโก้ตัวใหญ่เข้ามานะครับก็แล้วแต่นะครับมีไตเติลเข้าก่อนก็ได้นะครับช็อตนี้สวยเห็นไหมนี่คือถ้าเราบินสวยนี่มันก็ง่ายครับการตัดต่ออะไรมันก็ไม่ยากไม่ซับซ้อนอะไรเลยนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ลองฝึกจัดการไฟล์อย่างนี้ด้วยนะครับเอ่อเรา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 ไม่ได้ฝึกแค่การบินอย่างเดียวนะครับเรื่องพวกนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับไม่งั้นถ้าเราไม่ฝึกเราก็จะเบื่อครับจริงๆนะเราจะเบื่อมันเบื่อการบินโดรนบินเสร็จไม่รู้จะเอาไปทำอะไรไงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ฝึกตัวนี้ด้วยเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับอ่าโอเคบินเข้าไปก็ได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันเอาเองนะครับโอเคครับอ่าโดรนครูคูณอ่าฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าเจอกันคลิปหน้านะครับมีโอกาสจะได้ทำอีกนะครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ